Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid Hi คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คันนี้สวยสภาพเดิมแท้จากโรงงานทุกจุดแน่นอนนะคะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะ ดีไซน์สวยงามนะคะ ล้อของเขานะคะ จะเป็นล้ออลอยสี two-tone เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะ มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม นั่นเองนะคะ มีกล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอด เบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะคะ พวงมาลัย multifunction นั่นเอง เลขไมล์เพียงนะคะ หกหมื่น โลเท่านั้นค่ะ คันนี้ถือว่าน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับปีผลิตแล้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ ระบบแอร์ของเขาก็จะได้เป็นแบบออโต้เช่นกัน ระบบเกียร์ออโต้และคันนี้นะคะจะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเราได้ให้ช่างผู้เชี่ยวชาญนะคะ ตรวจสอบคุณภาพรถให้คุณลูกค้าแล้วมากว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Good Inspection Thailand นะคะ รับประกันอุ่นใจได้เลยนะคะ คุณลูกค้า น็อตไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบไม่มีจิ้มมาแน่นอนค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตลอดอายุสัญญา ดอกเบี้ยได้เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีให้ทุกค่าดำเนินการนะคะ ฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกรถง่ายได้รถไวส่งรถฟรีทั่วไทยเลยค่ะ สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ชื่อและเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ